ใช้หม้อผัดเอาจ้ะ เดี๋ยวจะต้องหากระทะซื้อกระทะไว้ผัด สักลูกหนึ่ง สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็มาผัดหมู ผัดกระหล่ำใส่หมูนะคะ ก็มีนี่ค่ะ อันนี้เตรียมไว้ อันนี้ไว้ทำอย่างอื่นนะคะแต่ว่า ให้ดูเฉยๆเนาะ อันนี้ก็พริกชี้ฟ้าแดงก็เหลืองแล้วก็เทียมแล้วก็หมูแล้วก็ที่หั่นซอยแล้วเนาะกระเทียม แล้วก็มีผักกาดขาวเนาะค่ะผักกาดขาวแล้วก็มีน้ำมัน น้ำมันหอยนะคะ แค่นี้แหละค่ะ ผัดลงไปใช้หม้อนะคะ <laughs> กระทะก็มีจ้ะ เดี๋ยวที่ต้องหาซื้อกระทะจักลูกแล้วค่ะเพื่อนๆเอ้ย เพราะว่า เอาไว้ทำผัดอะไรเนาะ กระทะไว้ทอด หมูอีกอันนึงแต่เอาผ้าพัดไม่ได้กระทะลายๆเนาะค่ะเนาะ แป๊บหนึ่งจ้ะ ค่ะแล้วก็มีน้ำเปล่าเนาะค่ะน้ำเปล่า โอเคลงไม้ลงมือทำกันเลยจ้ะ คั่วหมูให้สุก ก็กระเทียมเนาะจ้ะ หมูเขาออกจากน้ำ นี่ก็หม้อแบบคือหม้อแบบหุงข้าวไฟฟ้าเนาะค่ะ เสียข้างนอกเสียข้างในเก็บไว้ใช้ ซื้อจากแต่ชแลกเกอร์ยังไม่ปิดเนาะค่ะ ใส่น้ำมันหอยลงไปก็เอาจะช้อนโต๊ะหนึ่ง ไม่ต้องใส่เกลือนะคะเพราะว่าน้ำมันหอยเค็มแล้วค่ะ ผงปรุงรสก็ไม่ต้องใส่ เดี๋ยวจะเลิกกินรสดีแล้วค่ะ กินยี่ห้ออื่นเอา ผงชูรสก็ไม่กินนานแล้วค่ะ ในซอสในรสดีนี่ก็ เขามีกลูโคสอยู่แล้วนะคะมันเก็บเกียมคือผงนัวนี่นะคะ กินหลายก็บ่ดีนะคะเนาะ so ไม่ต้องใส่เกลือจ้ะกำลังพอดีถ้าคนกินเค็มก็ต้องเพิ่มเกลือ แต่เรากินประมาณนี้ไม่ต้องเยอะเค็มมากก็ไม่ดี ใส่ผักกาดลงไปจ้า ผัดผักกาดขาวใส่หมูนะคะ ล้างแล้วก็เอามาหั่น ก่อนเด้อจะได้พักไม่ใช่ล้างหั่นแล้วก็ไปล้างวิตามินออกหมดจ้ะ ล้างแล้วยังค่อยมาหั่น อากาศเย็นจ้ะกินร้อนๆอุ่นๆจ้ะต้มซุปเดี๋ยววันไหนจะต้ม เอ่อทำข้าวต้มกุ้ง ข้าวต้มกุ้งต้มหมูรวมนะคะ ซีอิ๊วขาวหมดกินจ้ะเขาจะไปร้านไทยเราไม่ได้ไป แล้วก็คนเนาะค่ะคน แป๊บนึงจ้ะ ใส่น้ำมันหอยลงไปหน่อยนึงรสเขาจืดจืดเกิน วันนี้ก็มาผัดหมูใส่ ผักกาดขาวเนาะใส่พริก แซ่บๆเลยค่ะเด้อกินง่ายๆวันนี้ เก็บอ่าโละอาหารจะทำกับข้าวโละผักโละอะไรจ้ะเพราะว่าผักเยอะเกิน เดี๋ยวเขาจะเสียทิ้งนะคะเนาะ โอ้สักพักนึงเราก็ใส่ น้ำลงไปใครชอบน้ำเยอะก็ใส่ลงไปเยอะใครไม่ชอบน้ำก็เดี๋ยวน้ำผักเขาก็ออกกันเนาะ เร่งไฟแล้วค่ะ ใส่น้ำลงไปมันก็เลยยุบ หาย ขอซิมน้ำก่อนนะจ๊ะ มันเป็นรสไหนจืดบ่ใส่น้ำตาลบ่ ขาดเกลืออีหลี แต่ไม่ต้องใส่หรอก เดี๋ยวเรากินอาราบานนี่กินมักกี้นะคะเด้อแทนน้ำปลาแต่น้ำปลาบ่กินจะมันคาวมันเหม็นคาวอะค่ะ ที่ไปไทยก็กินอยู่แต่ว่าบ่กินหลาย ถ้าซื้อสำเร็จแล้วก็ไม่เป็นไรกินได้อยู่แต่ว่าถ้าที่ทำกับข้าวเองไม่กินจะไม่ใส่จ้ะ ใส่เกลือหรือว่าใส่น้ำปลาร้าแทนเอาจ้ะ ถ้าส้มตำก็ไม่ใส่น้ำปลาร้าน้ำปลาเนาะใส่น้ำปลาร้าเค็มพอจบจ้ะก็ประมาณนี้ค่ะผัดผักกาดขาวใส่หมูเนาะค่ะ ผัดใส่หม้อใส่กระทะก็ได้เนาะค่ะเดี๋ยวอาทิตย์นี้ไปจะไปหาดูกระทะ กระทะตรงที่ทำงานนะคะในโคดีก็ไม่มีเพราะว่าน้ำมันมาท่วมร้านค้าพังหมดแล้วค่ะโคดี <coughs> ตรงที่ทำงานยังมีอยู่ ที่ทำงานก็จัดกระเลี่ยงนี่แหละค่ะกระทงกระทะเนาะค่ะหม้อไหนี่นะคะช้อนถ้วยชามพลาสติกเรียงจัดของนี่แหละค่ะ นี่ค่ะแซ่บๆนะคะวันนี้ก็วันอาทิตย์ที่สิบสี่เนาะค่ะ มาผัดอ่ากะหล่ำเนาะกะหล่ำขาวเนาะค่ะใส่หมูอร่อยๆเนาะเดี๋ยวรอให้เขาสุกหน่อยนึงก็ทำตามนี่แหละค่ะสูตรใครสูตรมันกินแบบไหนก็นั่นค่ะใครชอบใส่พริกเยอะก็ชอบแต่เราใส่แค่นี้แล้วเราก็เอาพริกผงโรยไปอีกต่างหากก็ได้เนาะค่ะถ้าทำกินเองเรากินใส่เผ็ดได้แต่ถ้าทำแจกฝรั่งประมาณนี้ก็โอเคอยู่บางคนก็ไม่กินเผ็ดเนาะฝรั่งแต่เราทำกินเองรสจัดจัดจ้านไปเลยเนาะค่ะโอเคตอนนี้ก็เดือดแล้วเนาะค่ะเนาะสุกประมาณนี้ละพอดีจ้ะใครชอบกินสุกกว่านี้ก็ผัดให้สุกกว่านี้เนาะค่ะให้น้ำเขาออกเนาะค่ะวันนี้ก็ผัดหมูผัดกะหล่ำใส่หมูเนาะค่ะเนาะแซ่บๆอร่อยๆเมนูง่ายๆสไตล์เราเนาะค่ะเนาะโอเคชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกกำลังใจที่เขามารับชมเขามาคอมเมนต์เนาะค่ะเขามากดไลค์กดแชร์ให้เนาะค่ะขอบคุณทุกๆคนเพื่อนทุกคนที่จริงใจเนาะค่ะที่เขามารับชมทุกๆคลิปแล้วก็ ดูจนจบคลิปเนาะค่ะพยายามดูให้จบจบคลิปเด้อจนเพื่อนยอดวิวก็ขาดเนาะค่ะ ยังไงก็พยายามดูให้จบคลิปเถอะจ้ะเด้อเพื่อนๆจ้ะกราบขอบพระคุณหลายๆจ้ะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยจ้ะเด้อเจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าจ้าสาวไทยก็ขอปิดคลิปไปเลยจ้ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายขอให้ทุกคนมีความสุขจ้าไปละจ้ะ